ใช่ไหม30ใช่ไหมเดือนนี้มีแค่ 30
พฤศจิกายนมี 30
30 30 1 2วันที่2
ไว้วันที่2ผมไปปลุกเสกพระที่วัดถ้ำขุนแผน
อยุธยา
มานู่น เมืองกาญ
อ๋อ
จะไปทำข่าวก็ได้ไม่เป็นไร
ได้
เมืองกาญวัดถ้ำขุนแผน
แม่ หูดัง
ผมเอากุมารไปเสก
อ๋ออันไหนอาจารย์
เดี๋ยวก็มาคุยในรายการอะไรใจเทพนี่แหละ
มีให้ดูไหม
ขุนแผนผมเป็นคนสร้าง
ขอชมหน่อยอาจารย์
มาอยู่ตึกนู้นนะยังไม่ได้เปิดเลย
อ๋อ
วันศุกร์มาได้ดูศุกร์
ได้
นี้มาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูงอแงได้หมดเลย
เออ แล้วอะไรนะน้ำมันอะไรของอาจารย์
นวรมานมหาเสน่ห์
มีให้ชมอาจารย์
มี
สีพึ่งเคยมีไหมอาจารย์
สีพึ่งก็มีเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยวันเสาร์มาเดี๋ยวคุยเรื่องนี้เลย
โอ้พี่ใจเทพมาเหรอ
วันเสาร์มาแล้วคุยเลยฮะ
พี่ใจเทพมาเหรอ
ไม่ใช่คุณไง
อ๋อได้ดิ
คุณมาก็ทำรายการคุณเลยไงคุยให้คุณฟังนี่แหละผมจะไปจริงเนี่ยพูดเล่นทำไมอ่ะ
จริงว่ะอาจารย์ โหเป็นมงคลเลยอาจารย์
พูดอะไรมาเป็นวันเสาร์มาผมเตรียมเลยแล้ววันนี้ไม่เตรียมอะไรสักอย่างไง
เออ อ๋อ
หนังสือมันอยู่ตรงนี้ไง หนังสือมันอยู่ตรงนี้อะไรนี่เอง
คน
พระอยู่นี้
คนสร้างพระต้องไม่ธรรมดานะอาจารย์หลวงพ่อผมสอนน่ะ
ก็ ครับก็คนต้อง นั่นด้วยไง
ต้องมีอันเก่ามาก่อนในอดีตชาติอ่ะ
ชาติอดีตชาติ
ใช่
เข้าเหลือ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ครับ ครับ
ครับอาจารย์
ครับผมครับครับ
อาจารย์แล้วมันเหลือเนื้ออะไรบ้างครับ
เอาเนื้ออะไรครับ
มันมีเนื้ออาจารย์ไม่เหลือเนื้ออะไรบ้างครับ
ไม่ใช่มันมีเนื้อมันเรียกเนื้อน้ำตาล เนื้อดำเนื้อใบลานแล้วก็เนื้อผงธูป แล้วก็เนื้อโพเนื้อเกสรครับครับเอาเนื้ออะไรเอ่ยครับ
อาจารย์มาฉลกวันอังคารนี้เนื้ออะไรดีฮะ
วันอังคารเหรอวันอังคารมันต้องดูปีคุณได้ซื้อหนังสือไปยัง
ยังไม่ซื้อเลยครับ
ดูให้ตรงก่อนไงไม่อยากให้เสียตังค์บ่อยๆไง คืออ่านให้ตรงก่อนแล้วค่อยเช่ามั้งพระอ่านมันนั้นเดี๋ยวจะเสียตังค์เปล่าๆครับมันนั้นเดี๋ยวจะเสียตังค์เปล่าๆครับ ครับ
งั้นเอาเป็นเนื้อใบลานก็ได้มั้งครับอาจารย์
ได้เมื่อใบลานครับผม ที่เป็นแมวดำมาใช่ไหม
ครับที่เป็นแมวดำ
ได้ใบลานครับผมครับครับเดี๋ยวส่งให้ครับผมครับเดี๋ยวเลือกให้
ไว้ ขอองค์สวยๆเลยนะฮะ
ฮะ อ้าวเดี๋ยวเลือกให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเลือกให้ครับผมครับครับครับ
ครับแล้วเขาอาจารย์บารมีคุ้มครองครับ
ครับ ครับไอเนี่ยไอวันอังคารปีอะไรนะ
ที่ท่อครับ
ปีเถาะเหรอโอ้ปีเถาะคุณต้องระวังเรื่องคำพูดนะ
ครับผม
คำพูดเนี่ยคุณพูดคนก็ไม่ถูกใจนะ
ครับ ครับ
วันอังคารปีเถาะใช่ไหม
ครับ
วันอังคารปีเถาะเนี่ยคุณแขวนปิดตาถูกแล้ววันคุณแขวนอะไรวะศิวลีถึงจะดีที่สุด เพราะเรื่องโชคลาภเนี่ยคุณเรื่องการเงินให้ใครยืมไม่ได้ด้วยนะ
ครับอาจารย์
ทะเลาะกันแน่นอนเลยครับครับครับ ระวังเรื่องคำพูดด้วยครับผมครับแขวนได้ครับผมครับครับ
ครับครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ ครับเนี่ยในนี้พอเขาถามคุณก็ตอบได้ในนี้ผมเนี่ย
อืมอืมนี่
ก็ตอบแบบผมอ่านให้เข้าใจนะไปอ่านให้เข้าใจเท่านั้นเอง
ได้ครับอาจารย์ใช่ อาจารย์มีเสียงพึ่งให้ผมอ่ะผมจะไปฝากแฟน
ครับผม วันศุกร์ดีกว่า
มาถูกเลยเหรออาจารย์
วันศุกร์แล้ววันนั้นวันอาทิตย์มันวนเวียน
เหรอ
วันอาทิตย์มันวนเวียนไง
ตอนที่เป็นวนเวียนเหรอ
ใช่ใช่วันอาทิตย์มันวนเวียน
แปลว่า ไม่ดีอาจารย์
มันวนเวียนไปไม่ ดีไง
อ๋อ
ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องพวกวัตถุมงคล
อ้าว วันอะไรดีอาจารย์
วันเสาร์วันพฤหัสเนี่ย
อ่า
วันศุกร์ได้เนี่ย
วันเสาร์วันพฤหัส
วันศุกร์
อ๋อแต่งวดนี้อาจารย์ว่างวันศุกร์
ได้ ก็ไม่ใช่ผมทำผมเรียนสอนเขาวันศุกร์ไง
อ๋อ
สอนวันศุกร์
จะดูบรรยากาศด้วย
สอนวันศุกร์วันเสาร์2
อ่า
วันครับ
อ๋อ
เสาร์2 วัน
ให้ผมมาดูบรรยากาศด้วยว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่คุณก็ได้ถ่ายไปด้วยไงได้คลิปยังไง
เออเออเออ
คุณจะได้ไปทำรายการคุณด้วยเผื่อมียอดไลค์ยอดไลค์ยอดอะไรไง
เออ เออขอบคุณอาจารย์ เออ
ได้
คนดูไม่เยอะหรอกอาจารย์แต่ว่าเราอยากให้เกิดประโยชน์
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่คุณทำไปเถอะเดี๋ยวเยอะเองแหละ
อืม
พวกนี้ทำไปเรื่อยๆคุยหลากหลาย
ไอชุดก่อนๆนะคนดูเป็นล้านๆไปแล้วไปทั่ว
ไม่คุยหลากหลายลงใน
อืม
YouTube ใช่ไหม
ใช่
น่ะเดี๋ยวก็คุณก็ได้ยอดวิวเองแหละ
เฟซบุ๊กด้วยผมใส่เฟซบุ๊กด้วย
เนี่ยผมก็ทำ Facebook เปี๊ยกปากน้ำไง
อ๋อ อ๋อเห็น
คัมภีร์นักเลงพระไม่ผมกำลังทำใหม่คัมภีร์นักเลงพระ
อ่า อ่าอ่า
ก็ค่อยๆค่อยๆออกทีต่อไป
อาจารย์แล้วเล่มเล็กๆอาจารย์ที่เล่มละ100เล่มอะไรอาจารย์มีไหม
เดี๋ยววันนั้นเอาให้วันศุกร์มา
อ่า อ๋อได้วันนี้ผมก็ได้แค่หนังสือไปนะอาจารย์
เดี๋ยวนั่นให้ ได้เล่มเดียวพอแล้วอ่ะไปอ่านให้เข้าใจก่อนแล้วจะรู้ว่ามีคุณค่าคุณอ่านวันเกิดคุณก่อนเลยปีเกิดคุณก่อนเลยว่าปีอะไร
ได้ได้ เออ เออ เออ
เนี่ยเล่มเดียวพอแล้วต้องระวังเพราะนี้
อืมอืม
ก็พอถึงลงท้ายเลข5ปั๊บก็ทำสังฆทาน
สาม อ่ะทำประจำอาจารย์
ตักบาตร ไม่ใช่ตักบาตรทำสังฆทานเลขลงท้ายเลข5ตักบาตรทำสังฆทานเลย
นี่ที่ท้ายรถผมมีจีวรผ้าไตรโดยตลอด
ดีละดีละ
มีจีวรผ้าไตรโดยตลอด
ดีละดีละดีละทำ
ผ้าป่ามีตลอด
มันเป็นกุศล
ลูกศิษย์
ต่อไปเรื่อยๆดีละดีละ
อืม
อ่านเล่มนี้มีประโยชน์มีประโยชน์มากๆที่ผมบอกให้เขาซื้อเพราะนี่แหละมีประโยชน์เยอะแยะ
ได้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  ได้ครับผม
มีประโยชน์เยอะแยะครับผม
แล้วเดี๋ยวคืนนี้อาจารย์ต้องเฟซบุ๊กมา
ผมน่าจะทำนะเพราะว่าผมไม่เป็นไรเนี่ยน่าจะทำ
อืม อืม
ครับก็ผมไลฟ์ถ้าไม่เป็นไรผมไลฟ์ทุกคืนบางทีมันง่วงนอนไง
อืม
บางทีมันง่วงนอนเฉยๆแล้วตั้งแต่ฉีดเข็ม2มาเนี่ยง่วงนอน
แอตตา
น้ำมันว่าน
น้ำมันว่านแล้วก็
กินบนเรือนถ่ายบนหลังคาพ่อตายไม่ได้กลับค้าขายไงค้าขาย
อ่าใช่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 
ได้
กะลาตาเดียว
ลาตาเดียวได้
ที่อาจารย์บอกผมบอกแฟนผมบอกเดี๋ยวไปเอากะลาตาเดียวมาให้
คาถานี้เนี่ยมีอยู่
ในนี้ไม่ใช่หน้าไหนอาจารย์
คาถากาลาตาเดียวมี
ขออนุญาตอาจารย์เปิดให้ผมนิดตรงนิดนึงเป็นตัวอย่าง
แม่
นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ อาจารย์ใจดีมากๆครับ
ลาตาเดียว
ถามอะไรบอกหมด
ลาตาเดียวมีนี่ไง
นี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่นี่
มีคาถาด้วยอาจารย์
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
เอจักขุนาริเกลาจันทรประภาราหูคาหาเนี่ยถ้ากลางคืนใช้จันทรประภา
อ่า
ถ้าหากว่าเป็นกลางคืนก็ท่องสุริยะประภาเนี่ยท่องแบบนี้แล้วก็ไว้7
อ๋อ ครับผม
รอบ12 รอบ
ครับ
แล้วก็ใบพลูพันแล้วก็เอาเขียนชื่อเขาใส่ลงไปเรียกให้กลับมา
อ๋อ ครับผมได้ครับ
ครับผมมันจะโดนใจให้กลับมาครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ได้